เดี๋ยว
ถอยให้สุดครับ
อ่ะเอ้ยหมูพีอ่ะ
อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคูเข้ามาครับแต่ว่า
เฮ้ยหมูพีนะ
NTC กำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพี
บ้านแตกนะ บ้านแตกนะ เว้ย
ไปครับหมูพีไปอย่าให้กลับครับอย่าให้กลับครับไปครับตีครับหมูพีอย่าให้กลับแล้วและดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและอย่าให้กลับครับไปครับไปครับหมูพีอย่าให้กลับอย่าให้กลับตีบ้าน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 หมูพีตี
อย่าให้กลับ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  อย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้กลับ แถมไปอย่าให้กลับ อย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป ตีบ้านดิ ตีไป
ตีตี
นะมาดูกันครับเงื่อนไขการชนะของ Most Outstanding Player นะครับ การกระจายความเสี่ยงกันของคาเฟนี่และฟลอเรนติโนครับขอแค่ต้นเกมไม่พังจนเกินไปนะครับเล่นฟาร์มเล่นรอก็ได้แหละว่าถ้าบวกชนะจะยิ่งดีส่วนด้าน
ครับ
DTAC Talon เนี่ยโอ้โหช่วงต้นเกมเนี่ยถึกทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีแต่ตัวที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงนะครับ
เอาแล้ว
split push ได้เก่งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเกมนี้ผมว่า ป้อมครับป้อมใครแตกไวกว่ามีปัญหาแน่ครับ
ปิดป้อมสู้กันด้วยนะครับ
ปิดป้อมทั้งคู่นะครับ
โทนี่กับเควินครับเอา Holy Summoner มาด้วย ข้าจะสู้ข้าจะยิงอะมาสิมาสิ
นะ เล่นเยอะนะเล่นเยอะนะเล่นเยอะนะเอาใส่ไปครับเดี๋ยวก่อน ใส่ไปครับตรงนี้ครับ
เข้ามาครับ skill มาทุกอย่างครับเพื่อที่จะเอาวิญญาณนกอันเดียว
นะ
ได้ไหมได้ไหมใครได้
อ๋อเป็นม็อบนะผม
นะครับ ดิฉันเข้ารถได้
อ๋อใช่ขอโทษผมดูสี
ไหลไปด้วยนะ
โอ้แล้วดูพลังแฝงเนาะโอ้เป็น Desperate Duel นะครับสำหรับทางตัวของเซน
ยื้อไงยื้อ
เหมือนรู้แล้วว่าตัวเกมนี้มันไม่ใช่เป็นเกมที่เขาต้องเล่นใส่อย่างเดียวนะ
เอ้ย
คือแบบเขาต้องรอนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาต้องรวยทั้งสองฝั่งนะครับ
เอเลสครับสไลด์ Shadow Step มายิงใส่เควินหายไปครึ่งหลอดครับแล้วปั่นไปหนึ่งทีกดดันหนักเลยครับไอป๊อปโปมาด้วย
อ้าว ใช่ครับช่วงอเลเตอร์ยังไม่เสียเนาะก็ต้องเล่นหน่อยนะครับแต่ผมว่าลูกบ้าในเกมแบบนี้ผมว่ามันน่ากลัวครับโอ้ดูข้างบนไปดักฟอร์เรนครับโอ้แล้วลิโป้ครับเอ้าข้างบน
เอาแล้วเลสตาเลียนมาครับเอาแล้วเปิดจอเล็กด้วยครับดูยากเหลือเกินครับแต่ว่าพยายามจะบวกครับ2-1แต่ฟอร์เรนครับรำสวนใส่หมูพีครับเลือดฟื้นฟูกลับมา
จอเล็ก อันเลเตอร์ไปช่วยนะครับผมส่วนด้านล่างก็เหมือนจะจดจ้องมองกันครับไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับในเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับนะฮะ
โอ้โหหมูพีครับเลือดครึ่งหลอดนะครับต้องระวังนะครับและเตนกระโดดเข้ามาโอ้โหซึ่งหน้าแล้วเพราะว่า skill จับของ DTAC Talon ไม่มี
ใช่ครับแล้วกะจะเล่นในป่า DTAC Talon ด้วยนะครับเนี่ย
ไม่เหมือนฝั่งของ MOP ครับที่มีอาร์เลสเตอร์รอจับครับและเซนครับโดนเดี่ยวกับโทนี่ครับขอฟันหน่อยครับแล้วป้อมด้านล่างครับโซนได้ดีกว่าครับฝั่งของ
ป้อมครับป้อม
MOP และป้อมกำลังจะเสียครับกดกันป้อมกดเจือนสิ่งก่อสร้างและเก็บได้ป้อมไปก่อนครับ
ปิดป้อมครับ
MOP
อันนี้จะเป็นช็อตได้เปรียบของม็อบแล้วนะครับได้ป้อมก่อนซะงั้นนะครับจากการที่พยายามจะไปดึงจังหวะนิดหน่อยคืออาศัยตอนที่หมูพีเจ็บเนาะทำให้ทีมต้องไปพยายามกันป่าให้หมูพีแลกกันกับ tower แตกนะครับ
มีเงินมากกว่านิดหน่อยครับประมาณ300
แต่เกมนี้ condition win condition หรือเงื่อนไขชนะของเนี่ย Talon ก็มีอีกอย่างคือฮายาเตะนะครับ คือเกมนี้ถ้าฮายาเตะรวยฟอร์เรนก็รำคาญเหมือนกันนะครับ <laughs> fighter ทุกตัวนี่ต้องโดน
นี่
ฮายาเตะเล่นงานได้หนักอยู่เหมือนกันนะแล้วดักครับ
จะเอาไหมนะครับคาวายเดินเช็คครับเซนครับมาเข้าไปครับต่อด้วย
เจ็บ
skill ของลิเลน่าไปก่อนครับ red buff ตรงนี้
ฮายาเตะโดนวันเดอร์ข้างบนครับ
เข้าไหมครับวันเดอร์ครับขวางให้เตะไว้ก่อนครับไม่ให้เข้าไปช่วยใน team fight
ครับ
เดินมากระโดดครับวัดใจแล้วว่าอยู่พุ่มไหน
ใช่ เฮ้ยฟิกจับ
เอ้ยและลากมาได้1 ตัวกำลังจะได้เวยๆครับนิดเดียวแล้วเก็บได้ครับ
อเลเตอร์ครับ
first blood ตกเป็นของโทนี่ครับ Blessed Observation ของเควินครับพยายามจะ save แต่ไม่ทัน
ทำผิดอย่าเผลอนะครับจ่ายมาด้วยชีวิตของอเลสเตอร์นะครับแล้วเล่นสูงต่อครับจะตัด buff คืนนะครับแต่อย่าลืมฟอร์เรนฟรีล่างอยู่นะครับลิเดน่าก็รู้เหมือนกันว่ามัน
ใช่ครับ
late game มันเป็นยังไงนะ
อ้าวข้างล่างครับไป skill ใส่หมูพีครับจับมาจังหวะนี้กดตัวแข็ง NTNC ครับไม่มี skill อะไรขวางครับได้แต่ยืนมองครับไม่รู้จะเข้าหรือจะออกดีครับสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยตาย
เหมือน ทีมสั่งปล่อยนะครับ เคลียร์แบบ safe นะครับจับไหมล็อกซี่จับไหมเหมือนทำท่าจะจับ
จับหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโทนี่ครับเข้าไปกัน red buff ให้กับหมูพีก่อน
ไม่จับนะครับ อ๋อ ฟิกไม่มีครับแต่เสียป้อมบนครับโอ้เกม้เสียหายหนักนะครับเนี่ยดีแท็ก Talon
โอ ย ใช่ครับ และ NTC ต้องไปกันขวาครับเท่ากับเหลือ4ตัวใน team fight
ใช่ครับ ถือว่าเกมเป็นรองอยู่พอสมควรแต่ว่าเงินยังไม่เป็นรองนะครับเป็นรองแค่เรื่องพื้นที่นะครับแต่ประเด็นปัญหาเลยคือหมูพี่อาจจะต้องลำบากอีกแล้วนะครับในเกมนี้เนาะ
ใช้ดูเซนครับ โอ้เจอหน้าไอป๊อปโปกระโดดใส่ไอป๊อปโปก่อนเลยครับสำหรับเซนครับต้อง flicker ออกมาด้านซ้ายครับและเซนครับ
โอ้เสียอันติครับ เฮ้ยข้างหลังครับ
ยังอยู่ในตำแหน่งที่สามารถกดดันได้ฮะ
โทนี่เจ็บนะ
และเดินมาแล้วเซนครับกำลังจะเดินเข้าพุ่มตรงนั้นและโทนี่ครับเลือดเหลือน้อยมากกด
ไม่มีป้อมนะตรงเนี้ย
Steel Focus ครับและเห็นแล้วว่าไอป๊อปโปครับอยู่แถวๆนั้นไปล่าใส่ไอป๊อปโปครับและเก็บไอป๊อปโปได้โดยเซนครับและโทนี่ครับโดนเจคูครับยิงรูดมาเอเลสไม่กล้ายิงสวนครับเพราะข้างหลังเขาแน่น
โอ้เสียเหลี่ยมเลยครับตรงนั้นไม่มี tower นะครับเล่นยากนะครับแล้วเมื่อกี้ฟอร์เรนรับ2นะครับซึ่งก็รับได้แน่นอนนะฝั่งนู้นก็ไม่ได้แบบมีต่างกับฟอร์เรนต่างจากฟอร์เรนติโดเท่าไหร่อ่ะถูกแล้วนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ม็อบเป็นโอกาสดีนะครับในการเล่นกระทุ้งใส่ดีแท็ก Talon เพิ่มขึ้นนะครับ
อ้าวจับมาครับลง skill ทุกอย่างครับแล้วจะเก็บ NTC ใหม่สำเร็จครับ NTC ยังรอดไปแล้วหมูพีเข้าไปอยู่กลางวงตรงนี้ครับโอ้เอเลสยิงมาติดครับแผ่น stun ของอเลสเตอร์นั่นแหละฮะ
น่ารำคาญมากครับบอกตรงๆนะฮะ แต่อย่างที่ว่าแหละม็อบน่ากลัวมากในเรื่องของการเล่นที่ถ้าเกิดว่าทางฝั่งดีแท็ก Talon ตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยอเลเตอร์จะเป็นฝ่ายที่เคี่ยนคนตั้งรับได้โหดมากนะ ไอ้พวกฝืนเคลียร์เนี่ยนี่ฮะ
จ้าเอ๋โอ้โหแล้วจับใส่ทุกอย่างครับกด Steel Focus ไม่ขึ้นโอ้ไม่ได้กดเลยฮะ
ใช่ครับตายแน่นอนนะครับเสีย dark เลยครับ
โอ้จับก่อนได้เปรียบครับ รู้เลยว่าเช็คคนเดียวแน่ๆ
ใช่ครับตาม concept ครับได้จับคือจบนะครับ
จับแล้วจบจริงๆครับและตอนนี้ครับกำลังจะจับต่อครับการรำครับโอ้แล้วจับสองทางนี้ผมจะดูยังไงแล้วฮะป้อมขวาก็น่าจะแตก Dark Slayer ก็ได้ไปครับโอ้แล้วพยายามจะฝืนสวนครับดีแท็ก Talon และมีหมูพีครับมาจากด้านล่างครับตอนนี้ครับบวกกับตัวของคาวาอยู่ครับโอ้แล้วพยายามจะลง
โอ้ได้รัวๆเลย
skill เอเลสครับยิงครับจับมาแล้วลำมาครับเอเลสเต็มสูบครับสว้ยงามครับเอเลสและยิงดวลกับ้เยคู
จับครับ ลำ โอ โอ
1-1 โอ้ข้างหลังตามต่อไม่ทันครับจะเอาป้อมกลางแต่เซนครับมาจังหวะนี้ต้องรีบถอยมาครับอย่าให้เลือดน้อยครับแล้วจะเอา
เอานะเนี่ย
NTNC ส่วนเอเลสครับมาดึงความสนใจยิงเอเลสมาครับหันขวาครับกดตัวแข็งครับและ3วินาทีเอาแล้วหลอดหมดครับยิงสวนมาแล้วเซนตายนะครับเอาแล้วไม่ได้ปล่อยมังกรด้วยแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอเอาตัวนี้ แข็ง เอาเล่นเยอะเล่นเยอะเอา
wave ล่างกำลังดันมาครับของดีแท็ก Talon
ช็อตจะได้กำไรกลายเป็นเทกระจาดครับสำหรับทางด้านตัวของม็อบนะครับคุณผู้ชมครับเป็นความที่โหยในการที่จะใช้ความได้เปรียบของตัวเองที่มากเกินไปฮะ
โอ้ย
โอ้โหแล้วจังหวะการรำของน้องเต้ครับเอเลสครับโอ้โหรอจังหวะ
นะครับ
timing อย่างดีนะครับ ฟาร์มดีกว่าลมนั้นนะเพราะเดี๋ยวลิเลน่ามีของอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมว่าดีแท็ก Talon จะได้เปรียบได้มากแล้วนะครับ
โทนี่เอาไหมเอาไหมจับไม่จับจับไม่จับจับไม่จับครับเลือดครึ่งหลอดครับกด ulti แล้วครับโทนี่โอ้และตัวของคาวายเข้ามาลึกมากครับดอกไม่โดนครับโทนี่เลือดครึ่งหลอด
จะเอาไหมจะเอาไหมจะจับไหมจะจับไหม ลำ จะเอาตายแล้วนะ ดอกวืดดอกวืด วัดใจจังเลย
นั่นน่ะสิ
<laughs> เมื่อกี้มันยืนแบบจะจับไม่จับสรุปอ่ะ
เออจับไม่จับไม่จับใช่ไหมครับกดดันใส่จังหวะนี้เห็นหน้าเหวยๆครับแล้วเขาเก็บมังกรได้ครับพยายามจะเดินไล่ครับหมูพี
เฮ้ยไม่จับเดี๋ยวจับเองนะ จะเอานะนั่นน่ะ เกี่ยวไม่ดันครับเกี่ยวไม่ได้ครับ เมื่อกี้ถ้าอิมเพียวโดนอาจจะใส่ต่อนะครับลิโป้ skill ไม่ถึงนะ หวาดเสียวจริงๆเกมนี้
ใช่เงินใกล้เคียงมากครับออกได้ทั้งสองด้านครับ
คือแต่ว่าประเด็นคือก่อนหน้านี้คือที่ดีตอนที่ว่า หมูพีด้วยเนาะไปดวลหนึ่งมั้งเมื่อกี้แล้วเจ็บนะครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทางฝั่งเนี่ย Talon มาเติมได้สวยด้วยนะครับไอ้ fight ตอนที่ไฮยาเตะลำนั่นแหละ
โอ
อ่ะอัน้นี้น่าจะได้แล้วแหละนะพาวเวอร์
ย แต่ NTNC ครับตำแหน่งน่ากลัวมากฮะ
โอ้เขาเล่นแบบรอบเลนนะแต่เหมือน NTC จะรู้นะครับกินแปลกๆแล้วมันหายไปไหน เนี่ยรู้ครับรู้
และมาตี บ้านแลกกันไปครับสิ่งก่อสร้างด้านใน
น่าจะปล่อยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยก็ปล่อยอ่ะเอ้ยหมูปีเอ้ย
ปล่อยให้สุดครับ อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูปีนะ
ครับแต่ว่าเยคูเข้ามาครับแต่ว่า NTC กำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีไปครับหมูพีไปใหญ่กลับครับใหญ่กลับครับไปครับตีครับหมูพีใหญ่กลับแล้วและดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและใหญ่กลับครับไปครับไปครับหมูพีใหญ่กลับใหญ่กลับตีบ้าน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 หมูพีตี
บ้านแตกนะ บ้านแตกนะ เหวยเหวย ย้ายกลับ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  ย้ายกลับย้ายกลับย้ายกลับ ย้ายกลับ แพ้ไม่เป็นไรย้ายกลับ ย้ายกลับย้ายกลับ อย่าให้เขากลับไป ตีบ้านดิ ตีไป
ตีตีไปตีไปDTAC Talon ได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับ DTAC Talon
เกมมันวัดที่ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
โอ้
คุณพระคุณเจ้าโอ้โหยื้อให้เขาไม่กลับบ้านและนี่คือแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งเวทีนานาชาติของเรา DTAC Talon
โอ้
โอ้โห
อย่าให้กลับ
ไอ้ป๊อตบอกมานี่
อยู่กับพี่
กันก่อน
นี่ไม่ต้องทนเจ็บไม่นานโอ้
ตำนานจะอยู่ตลอดไป
โอ
ตำแหน่งคนอื่นตายไม่เป็นไร
้ โอ
ได้สัก้ทีครับ DTAC Talon นะหลังจากที่ผ่านบทพิสูจน์อันยาวนานกับความกดดันที่เข้ามาถาโถมครับแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้จริงๆฮะ
บอกเลยนะฮะ รอมา เรียกว่าโอ้โหตั้งแต่ปีไหนอะ
โอ้โหผมว่าเราได้ใช้ในสิ่งที่เราจะใช้แล้วล่ะ
โอ้ดีแท็ก นี่ครับแล้วเราคุยกันมานานมาก
ผมตื่นเต้นจังเลยผมไม่เคยแก้ผ้ากลางสตูดิโอเลย
โอ้
<laughs> ผมดีใจมากจริงๆฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณจริงๆที่หลายคนที่ยังเชียร์อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ถอดใจนะครับรวมถึงทางด้าน DTAC Talon เองนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Most Outstanding Player ด้วยนะครับ
ครับ
ที่เราได้เห็นถึงเกมสนุกๆกันถึง7เกม มาดูถึงตอนนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่เหมาะสมแล้วกับการเป็นแชมเปี้ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามครับแต่ว่าการแข่งขันต้องเลือกทีมที่ดีที่สุดเพียงแค่1ทีมเท่านั้นนะ และนี่คือทีมที่สุดของการแข่งขัน AWC 2021 ครับทีม DTAC Talon
นั่นแหละครับสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ครับ นี่ครับ Final MVP ครับ
โอ้โหฮะ <laughs> ขอแสดงความดีกับน้องเต้เอเลสด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและ
แล้วนี่เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของ NTNC หมูพีที่เข้ามาได้เป็นแชมป์โลกเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห what a miracle boy ฮะ
โอ้โห
ทำจนได้ครับจริงๆครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เหมาะสมแล้วอย่างที่ได้บอกไปครับ ขอบคุณจริงๆครับที่เป็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่ลำบากของบ้านเรา แต่ว่านี่คือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของใครหลายคนนะครับ ที่ทำให้ความรู้สึกดีๆของการมีชีวิตอยู่พวกเรายังคงอยู่ครับ ขอบคุณ DTAC Talon และทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ผม เรียกว่าผมไม่เสียใจเลยที่แบบผมพากมาจนถึงวันเนี้ย
ดีจริงๆ
คือแบบ
นะเพราะว่าเราพลาดมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ตอนจัดการแข่งขันรอบแรกของ
ใช่ครับ
International นะครับ เราก็มีแต่คำว่าที่ 2 ขอบคุณหุยป๊อปเปอร์ด้วยครับ
ถูกต้องครับคือ โอ้ย